ไม่มีค่ะไม่มีค่ะโสดค่ะ
มันยังไงตอนแรกมันเหมือนมันจะโอเคอยู่ดีมันก็ไม่โอเค
มันไม่โอเคค่ะมันไม่โอเคค่ะไม่โอเคค่ะก็ตองว่าถ้าใช่ปั๊บรีบบอกเลยพี่อย่างตองเป็นคนไม่ปิดอยู่แล้วแหมอยู่วงการมาตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่าถ้าไม่ใช่ตองยังจะไม่พูดเมื่อไหร่ที่ใช่ก็พูดพูดจริงๆ
เออ
จริงๆคนเข้ามาพูดคุยกับพี่ตองเยอะ
รู้ได้ไงไม่ได้อยู่บ้านพี่หรอไหมคะก็มีบ้างค่ะแต่ว่าตองเป็นหนึ่งตองเป็นคนไม่ค่อยเปิดค่ะเวลาคนมาคุยถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเขาไม่ได้มาแบบเพื่อนหรืออะไรเงี้ยแล้วมาจีบแล้วเราไม่ได้ชอบเขาตองก็จะแสดงเลยว่าเอ้ยเป็นเพื่อนกันเราไม่ได้ชอบแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบค่อยๆเฟดตัวหายไปหรือบางทีอ่ะตองก็ไม่รู้ดิตองว่าคนส่วนใหญ่เขาก็สกรีนตัวเองก่อนมาคุยกับเราอะว่าเขาคุยกับเราแล้วแบบเหมือนกับ
ไหมครับไหมครับ
มันไปได้แค่ไหนถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเขาแบบไม่ไม่ชัดเจนกับเราไม่ได้เขาก็จะแบบกลัวแล้วก็ไปเอง เนี่ยอืม
คือส่วนมากถ้าเขาเราต้องเป็นฝ่ายรู้สึกชอบก่อนมาถึงจะได้ใช่ไหมถึงจะได้เปรียบว่าเรา
ใช่ใช่ใช่เพราะเป็นคนไม่เปิดไม่ไม่ไม่คุยไปเรื่อยๆหรือว่าถ้าเกิดคุยกับคนนี้แล้วคนอื่นตองก็จะไม่คุยเป็นแบบนี้ก็เลยยังไม่มีอยู่เนี่ยค่ะ
อืม อย่างนี้คานก็ยังเหนียวแน่นอยู่นี่คาน
อะไรนะคะ
คานยังเหนียวแน่น
คานเกาะเกาะไว้ไหม
มันเลยแหละ เกาะมันเลยแหละ
คนรอบข้างเราหลายๆคนก็มีฟงมีแฟนรวมถึงบางคนก็แต่งงานด้วยจริงๆตรงนี้มันไม่ได้มีผลต่อเราเลยเหรอว่าเออมันอาจจะกระตุ้นให้เราเปิดใจมากขึ้นอะไรมาก
ไม่หรอกเพื่อนแฟนเพื่อนก็เหมือนแฟนเราค่ะในคน
เฮ้ย
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นเออไม่เกี่ยวนะตองว่าเวลาไปเที่ยวกันเพื่อนตองแต่ละคนก็ไม่ได้ทำตัวแบบหวานจัดเวอร์อะไรเงี้ยก็ยังทำตัวกับแฟนก็ยังตัวเป็นเพื่อนเพื่อนกันแล้วแฟนก็ดันกลายมาเป็นเพื่อนเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนไปเที่ยวกับเพื่อนธรรมดาค่ะ
เออจริงๆเคยดูดวงเช็คแบบอะไรอย่างงี้ไหมว่าเฮ้ยจริงๆเรามีดวงเรื่องมีคู่ไหม
ตอนจะไม่เชื่อดวงอีกแล้วค่ะ <laughs> จริงๆเขาก็บอกว่ามีนะแล้วก็จริงๆมันก็มีมานานแล้วแหละมีก็มีมาหลายๆแต่ว่ามีเราจะอยู่ยาวหรือเปล่าเนี่ยไม่เคยไม่เอาจริงไม่กล้าดูกลัว
เออ
เพราะเป็นคนไม่ดูดวงเรื่องคู่ด้วยว่าพี่คะหนูจะได้แต่งงานไหมคะพี่คะหนูจะมีสามีไหมคะอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเอาจริงก็กลัวคำตอบกัน <laughs> ก็เลยไม่ดู
เพื่อน
เพื่อนๆเคยแนะนำให้
เออเพื่อนช่วยหา
โอ้ยเพื่อนแนะนำให้บ่อยค่ะบ่อย
แล้วไม่เข้าแก๊ปเหรอ
ก็เพื่อนรู้แหละว่าถ้าเกิดแนะนำแล้วตองไม่ชอบมันก็คือจบไปเลยเพราะตองไม่ต่อตองเป็นคนไม่ไม่คุยต่อค่ะ
จริงๆต้องเป็นสเปคแบบพี่ตองเออ
สเปคสูงไหมพี่ตอง
มันไม่ใช่คำว่าสเปคสูงแต่ว่าคนที่จะคุยกับตองตองเป็นคนไม่เที่ยวอ่ะเป็นคนอยู่บ้านแล้วผู้ชายที่เขาชอบเที่ยวเขาชอบเขาก็จะไม่ชอบเราหรอกอ่ะคือภาพที่เขาเห็นครั้งแรกเขาอาจจะชอบเราแต่พอคบคบไปก็อ้าวไอ้นี่มันไม่เที่ยวนี่หว่าไอ้นี่มันแบบไม่ดื่มไม่ไม่เฮฮาอะไรเงี้ยเป็นคนแบบอยู่บ้านเขาอาจจะแบบไม่ชอบอะไรเงี้ยค่ะก็ผู้ชายคนไหนที่ไม่ค่อยพูดนะคะเป็นคนเรียบร้อยไม่ต้องเรียบร้อยมากนะคะแต่ว่านิสัยดีนะคะแล้วก็ไม่เจ้าชู้นะคะอันนี้จะรับไว้พิจารณาแล้วนะคะเอ้ย
ต้องปฏิบัติธรรมด้วยไหมครับพี่ตอง
ต้องเอาพวกปฏิบัติธรรม
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเดี๋ยวบวชไม่สึกอีก
อ่า <laughs>